กี่กล่องเฮีย
วันนี้มี1 2 3 4นะครับผม
สี่นะงั้นแกะเป็นซองก่อนไหมคะเฮีย
ใช่
วันนี้มีมาทั้งหมด
เดี๋ยวขอไซส์จิ๋วกันนะฮะ
ไซส์จิ๋วนะฮะโอเค
เพราะ มีดเป็น
ได้เลย
เมืองนครปฐมนะครับ ชัวร์
สำหรับท่านไหนที่มีผ้าไหมนะคะต้องการอยากจะส่งมาขายส่งมาได้เลยนะคะเพจของเราชื่อเพจมนตรามหารานี ส่งมาได้เลยนะหนูรับซื้อนะคะ
อันนี้
มีกี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
โอ้ชิ้นเดียว โอเคเอาวางไว้ตรงนั้นจบข่าวไปมา
ต่อไปนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ส่งมาจากที่ไหน
โอเคอ่ะแกะกล่องนั้นเลยมามีเค้ก
ถุงนั้นยังไม่ได้แกะ อันนี้ ฉะเชิงเทรา
ตึงเหรอ
ไม่มันเป็นฝุ่น
อ๋อนี่ไงมีน้องเขาถามมาหาน้องอะไรนะลูกค้าประจำถามหาผ้าลูกแก้วโบราณนะคะผ้าไหมลูกแก้วโบราณนี่ พี่มนได้มาอีกแล้วนะผืนหนึ่งนะคะ ผ้าลูกแก้วนะลายลูกแก้วแบบโบราณได้มาอีกผืนหนึ่งนะจ๊ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าหางกระรอกไหม
ไหน สิ้นเข็น ผืนนี้สิ้นหางกระรอกถูกต้องค่ะเป็นหางกระรอกสิ้นเข็น สิ้นเข็นหางกระรอก
อันนี้คือใหม่มากเลย
อันนี้ก็ผ้าไหมนะคะสโรง3ชิ้นใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ในนี้เลยครับโอเคมา
แต่สโลงกับอันนี้ใหม่
อันนี้
ใหม่มาก ถ้ามาแบบนี้ได้นะฮะโอ้ย สักครู่ นี่ครับขอแบบวางข้างล่างไป สูงไป อึบ โอ้ มาแบบว่า ผ้าผืนสีครีม ผ้าพื้นเหรอ
อือฮึ
พื้นไหม
อือฮึ
ฮะ
ผ้าพื้น
โอเคมีขาวกับดำเนาะ
แต่มันไม่ใช่ นี่อ่ะเดี๋ยวแยกไว้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยว่ากัน
อืม
มา
เหมือนกัน
เนื้อเดียวกันใช่ไหม
อืม
ฉันวางไว้ตรงนี้ก่อน เป็นเสื้อมั้ง เสื้อราชวัตรแขนกระดิ่ง อ่ะแล้วก็เคลียร์ อันนี้เป็นผ้าอะไร อ๋อของไอ้นี่นะนี่ ของยี่ห้อนะนี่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 เดี๋ยวมีคนชอบนี่ผืนนี้กัน กันตาใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ตะการตานี่อันนี้ยี่ห้อตะการตานะคะนี่ ผ้าสิ้นจกนะของตะการตาผ้าไทยนะคะอีกผืนหนึ่งอันนี้เก็บเอาไว้จดหมายรักเก็บเอาไว้ตั้งหากเลยจดหมายรักอะ จดหมายรักคว่ำเก็บเอาไว้ตั้งหากในใต้นั้นอ่ะโอเค อันนี้เป็นหยอดทอง มาแล้วแกะใต้นั้นอีก โอ้จดหมายรักมาเยอะมากเลยนะจดหมายรัก <laughs> อ่ะแกะมาทีละชิ้น
มาแบบว่า มันใหญ่มาก
อันนี้ฝ้ายไหม
ไม่
อันนี้ฝ้ายแยกออกเลยอันนี้ฝ้าย
ไปเหมือนกันนะ
ฝ้ายเหมือนกันมาเอาฝ้ายใส่มาในนี้แล้วกันอันนี้เป็นฝ้ายมา อ่ะฝ้าย ฝ้าย อันนี้ทอเครื่องทอเครื่องแยกออกเลยนี่ทอเครื่อง ทอเครื่อง มา ไว้อ่ะ
น่าจะเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันอ่ะ เหมือนกันแยกไว้โอเคค่ะปิดจ็อบเท่านี้นะคะเดี๋ยวรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวติดต่อลูกค้ากลับนะคะใครสนใจที่จะขายผ้าไหมให้เรานะคะทักมาที่เพจของเรามนตรามหารานีนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ